สวัสดีครับสวัสดีครับชาวเขาชะเมาชาวแกลง เย้
ดีชาวเขาชะเมาชาวแกลง
รู้ไหมฮะว่าตอนนี้คนไทยทั้งประเทศ อิจฉาคนแกลงอิจฉาคนเขาชะเมาใจจะขาดแล้ว
รู้หรือไม่ว่าคนไทยทั้งประเทศตอนนี้รู้สึกอิจฉาคนแกลงและคนเขาชะเมาเป็นอย่าง
เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะการเลือกตั้งที่ผ่านมา แต่เดิม คนไทยทั้งประเทศตัดสินใจไม่ถูก เพราะก้าวไกลก็บอกว่ามีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเรา แต่ก็มีอีกพรรคหนึ่ง อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง จนสุดท้าย
พูดมาตลอดว่ามีเราไม่มี
ก็เลยบอกว่า
แต่มีพรรคการเมืองหนึ่งที่ยัง
ปิดสวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์สว
มีแกนนำบอกว่า
คนไทยจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
วคนไทยมีเกียรติ
ไปพร้อมๆกัน
ไปพร้อมๆกัน
แล้ววันนี้เป็นยังไง ตอนนั้นยังลังเลใจนะครับเฮ้
แล้ววันนี้เป็นยังไง
เลือกไม่ถูก
ตอนนั้นยังลังเล
ใช่ไหมฮะเลือกไม่ถูก
ประชาชนชาวไทยยังลังเล
ไอ้นี่ก็ไม่เอาลุงอ่ะ
แต่ประชาชนชาว
ส่วนก้าวไกล
ไทยทั้งประเทศตะโกนลังเลใจ
ก็ไม่เอาลุงเหมือนกัน เชื่อไหมครับ
พรรคหนึ่งก็บอกว่าไม่เอาลุงพรรคก้าวไกลก็บอก
เวลาเลือกจริงๆมีแบ่งนะ พอเลือก2ใบใช่ไหมครับ ใบหนึ่ง ก็ให้พรรคหนึ่งแล้วกัน อีกใบหนึ่งก็ให้พรรคหนึ่ง บางบ้านมี6คน กะเกณฑ์ด้วยนะ3คนนี้ให้พรรคนี้3คนนี้ให้อีกพรรคหนึ่งเพราะทั้งสองพรรคไม่เอาลุงทั้งคู่ แต่ตอนนี้ ไม่มีอีกแล้ว เหลือพรรคเดียวที่กล้าประกาศว่าไม่เอาลุงคือพรรคก้าวไกลพรรคเดียว
แต่ตอนนี้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม แต่ตอนนี้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกแล้วตอนนี้มีแค่พรรคก้าวไกลเท่านั้น
พรรคอื่นไปซุกจักรแลลุงหมดแล้ว
เป็นพรรคเดียวที่ประกาศอย่างชัดเจนว่าไม่เอาลุงส่วนพรรคการเมืองอื่นๆก็
ผมถามจริงๆพวกเราคงได้ยินข่าวมาบ้าง
ชัดเจนว่าจะไปซุกจักแร้ลุง
ถึงการจัดตั้งรัฐบาล315เสียง
พวกเราคงได้ยินกันมาบ้างว่าการจัดตั้งรัฐบาล 315 เสียง
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งเคือง เขายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ
ตอนนี้อย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งเคือง เพราะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ
ยังกระมิดกระเมียนอยู่
ยังกระมิดกระเมี้ยนอยู่
ตอนนี้มีแต่ส่งตัวประกอบ10
ตอนนี้
บาท20 บาทออกมาโยน หินถามทาง
ตอนนี้
ว่าประชาชนจะรับได้หรือรับไม่ได้
มาพูด
ใครรับไม่ได้ใครรับไม่ได้ใช่ไม่ใช่เรารับไม่ได้ใช่ไม่ใช่
ได้หรือไม่ได้
แม่ ผมยืนยันนะครับว่าที่ผมพูดอยู่ขณะนี้
ประชา
เป็นการให้คำมั่นกับพี่น้องประชาชนไม่ได้เป็นภาพการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งเท่านั้น ใครที่กล้องทุกกล้องที่ไลฟ์อยู่ไม่ต้องขึ้นตัวอักษรว่า ใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้น เพราะวิโรจน์พูดจริง
ยืนยันว่าพรรคก้าวไกล ให้นโยบายการแก้ไข
เป็นมติพรรคจริง
เลือกตั้งก็จะเป็นแบบนั้น
ไม่เอาลุงจริงๆไม่เคยมีข้ออ้าง
เป็นมติพรรค ไม่เอาลุงจริงๆ
ว่ารัฐบาลพิเศษอะไร
เป็นรัฐบาลพิเศษ
รัฐบาลจะมีพิเศษอะไรครับ
รัฐบาลจะมี
เราเคยกินก๋วยเตี๋ยวไหม เวลาเราสั่งก๋วยเตี๋ยวมันบอกว่าสั่งพิเศษมันจะต้องมีเครื่องอะไรที่แปลกๆใหม่ๆใช่ไหม แต่เรามาดูรัฐบาล315อย่างที่เป็นข่าวสิยังว่าเขาไม่ได้นะเขาส่งตัวประกอบ 10 บาทออกมาโยนหินถามทางเฉยๆยังว่าเขาไม่ได้นะ
ตั้งข้อสังเกตว่า รัฐบาล 315 แม้กระทั่งยังไม่ได้
โอ้แต่จังหวะนี้ไม่ต้องอายแล้วพี่ นะ เนี่ยไม่ต้องอายแล้วพี่ไอ้นี่เนี่ยคือผมเนี่ยต้องจุดธูปไปไหว้พ่อผมนะ บอกว่าอะไรฮะ ป้า ตอนนี้ผมเจอคนหน้าด้านจริงๆแล้ว
นายวิโรจน์พูดในเวทีว่าตอนนี้เจอคนหน้า
พ่อผมก็บอกว่า ต้องหน้าด้านกว่าเท่านั้นพี่โรจน์
ด้านจริงๆแล้ว
ผมก็บอกว่าไอ้ที่ด้านอยู่นี้เนี่ย
พ่อตัวเองตอบกลับมาว่า
มันก็ด้านสุดๆแล้วนะ
หน้าด้านมากกว่าไม่ได้
มันต้องสุดกว่านี้อีกเหรอเนี่ย
ก็หน้าอีก
แม่ แต่ยังว่าใครไม่ได้ตอนนี้เขาโยนหินถามทางแต่เมื่อกี้เราบอกเรากินก๋วยเตี๋ยวชามพิเศษมันต้องมีเครื่องแปลกๆใหม่ๆถึงเรียกว่าพิเศษถูกไหม แต่เราดูไอ้เครื่องรัฐบาล315สิ
รัฐบาล
หน้าตามันเหมือนเดิมเปรียบเลย
315เสียงออกมาบอกว่าเป็นรัฐบาลพิเศษซึ่งคำว่าพิเศษคล้ายกับก๋วยเตี๋ยว
แต่มีพรรคการเมืองหนึ่งแค่ย้ายขั้ว
ต้องมีเครื่อง
ไปอยู่กับพวกมันเท่านั้นเอง
อะไรพิเศษใหม่ แต่ให้ประชาชนลองพิจารณาดูว่า
แล้วอย่างนี้เรียกสลายขั้วอะไร
รัฐบาลพิเศษชุดนี้
สลายขั้วมันต้องกระจายกันมั่วใช่ไหม
เรื่องเดิม ไม่มีอะไรใหม่
ไอ้นี่คือเห็นพวกมันก็ยังรวมกันอยู่หนาแน่นมีแต่มึงคนเดียวที่ไปอย่างนี้เรียกสลายขั้วอะไร สลายตรงไหนมึงย้ายไปอยู่กับเขาชัดๆมึงไปเป็นสา ผุให้เผด็จการสิงสู่ นี่ผมก็เปรียบเทียบยังไม่ได้ว่าใครนะครับ
ย้ายไปเสริมกับเขา ย้ายไปร่วม
ก็หวังว่าเขาจะคิดได้สำนึกผิดได้
ก็หวังว่าเขาจะไม่
เอาอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นอีก
ได้
เราตั้งคำถามเถอะว่า9 ปีเรามีความทุกข์อะไรบ้าง เรามีความทุกข์อะไรบ้างครับโจรจีนสีเทาคอลเซ็นเตอร์ ค่าไฟฟ้าก็แพง บ่อนก็เต็มไปหมด ใช่ไหมทุกอย่างแพงหมด ถูกไหมฮะ ต่ำอยู่อย่างเดียวคือกำลังใจ แล้วรัฐบาลใหม่ที่หน้าตาครม.เหมือนเดิมแบบเนี้ย คุณคิดว่าใครกำลังอมยิ้มอยู่ ก็คุณผูกขาด เครือข่ายอุปถัมภ์ของมันโจรจีนสีเทาของมันโรงงานผลิตแป้งมันของมัน เนี่ยยิ้มอยู่ แล้วสองลุงก็ยิ้มอยู่ด้วยจริงไหม แม่ ไอเราก็คิดว่ามีลุงไม่มีเราจะมีเพื่อนหลายคนช่วยกันสุดท้ายเหลือก้าวไกลน่าจะเหลืออยู่พรรคเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ตอนนี้คนไทยทั้งประเทศอยากจะกาใหม่นะ เชื่อผมไหม
ทีแรกนึกว่าจะมีพรรคที่มาร่วมกัน
ถ้าปรากฏว่าเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยก้าวไกลเป็นพรรคเดียวที่ประกาศว่ามีลุงไม่มีเรา
บ้าง เห็นด้วยว่ามีเราต้องไม่มีลุง สุดท้ายตอนนี้น่าจะเหลือแค่พรรคก้าวไกลแค่พรรคเดียวเท่านั้น
ส่วนพรรคอื่นบอกว่า จะไปอยู่ใต้จักแร้ลุงผมว่าตอนนี้ก้าวไกล300 เสียงแล้ว ดังนั้นสิทธิ์ของพวกท่านชาวแกลงชาวเขาชะเมา จะได้สิทธิ์กากบาทใหม่ให้กับก้าวไกลที่เป็นพรรคเดียวที่กล้าประกาศว่ามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง แล้วเวลากา ผมต้องย้ำอย่างนี้ ผมรู้ครับว่า ทุกคนมีความแค้น แต่เวลากาอย่ากดแรงนะครับ เกิดกดแรงขึ้นมากระดาษขาดอ้าวอิบหายแล้วบัตรเสีย ดังนั้นค่อยๆกานะครับ10 กันยาไปกาโยนะฮะ เดี๋ยวดูเบอร์แม่นๆแล้วเดี๋ยวกาเลยนะ นี่นะฮะก็ง่ายมากครับ ผมตั้งคำถาม รัฐบาลพิเศษอะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วเราจะหวังอะไรได้ครับ ผมตั้งคำถาม ไอ้นายทุนผูกขาดที่มันฮุบสัญญาสัมปทานพลังงาน กินรวบกินเรียบค่าไฟฟ้า พอครม.แบบเดิมเพิ่มเติมก็คือบางพรรคเข้าไป คุณคิดว่าเขาจะยอมลดค่าไฟให้ประชาชนเหรอ ค้าปลีกค้าส่งที่เคยผูกขาด เขาจะยอมคลายเหรอฮะให้ SME คนตัวเล็กตัวน้อยได้ลืมตาอ้าปากเป็นเจ้าของกิจการกับเขาบ้างเปล่า กิจการโทรคมนาคมที่เขาวางแผนว่าจะหุ้มประเทศควบรวมกันเขาจะยอมคลายเหรอครับ เห็นหน้าตารัฐบาลแบบนี้แล้ว ได้แต่ยิ้มกริ่มอยู่ในใจ แน่มีลุงก็จะมีพวกเราอยู่แต่เราที่ว่าไม่มีประชาชนอยู่ในสมการนั้น ดังนั้นครับดังนั้น นี่คือโอกาสอันดีที่พวกเราจะส่งสัญญาณ ของความไม่พึงพอใจของเรา กับการเมืองแบบนี้ ที่พวกเราถูกหักหลังแบบนี้ ให้กับผู้มีอำนาจเขาได้รู้ ว่าหัวใจประชาชนมันไม่ได้ทำด้วยเหล็กนะเว้ยมันทำด้วยเลือดด้วยเนื้อมันเจ็บเป็นมันแสบเป็น แต่จะบอกมันด้วยว่าถึงหัวใจจะเจ็บสมองเราดีเว้ยเพราะเราจำได้ เราจำได้ และผมเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นจุดวัดใจเหมือนกัน ว่าประชาชนจะคิดยังไง นี่แหละฮะคือ ความโชคดีของชาวแกลงและชาวเขาชะเมา ไม่ต้องห่วงครับผมคิดว่าสสของพวกเราภาคตะวันออกที่เข้าไป เชื่อไหมฮะ ผมตกใจมากนะครับ เพราะแต่ละคนทำงานแข็งขันมาก ถ้าเกิดนะฮะเข้ามาตั้งแต่ปี62นะครับวิโรจน์ไม่ได้เกิดแล้วนะครับโอ้โหคนอะไรขยำที่โป๋งเลยนะฮะตั้งใจทำงานมาก ไม่ได้ขอบคุณใครก็ต้องขอบคุณชาวระยองที่เทใจให้กับพรรคก้าวไกลและผมเชื่อว่ากันยานี้ชาวแกลงชาวเขาชะเมาจะเทใจให้กับพรรคก้าวไกลแบบถล่มทลาย เชื่อผมไหมฮะ ถ้ากาก้าวไกลเนี่ย วันกาเราบอกใครไม่ได้จริงไหม แต่พอประกาศผลเชื่อผมไหมวันนี้ใครกาก้าวไกลเนี่ย เจอชาวบ้านคนไหนถามเลือกตั้งคราวที่แล้ว มึงกาพรรคไหนวะ ถ้าใครกาก้าวไกลบอกนะฮะ ก้าวไกลแม่มึงพูดอย่างมั่นใจใช่ไหม แต่ถ้าใครไปกาอีกพรรคหนึ่งจะเจอเพื่อนล้อใช่ไหม ว้ายไปกาได้ยังไง ดังนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีโอกาสกาใหม่เดือนกันยานี้เจอกันและนี่ ไม่ใช่กา เพียงเพื่อสะท้อนเสียงของชาวแปลงชาวเขาชาวเมา แต่ช่วยเป็นกระบอกเสียงของคนไทยทั้งประเทศที ว่า สัจจะวาจา ยังคงยึดมั่นพรรคก้าวไกลไม่เคยเปลี่ยนแปลงมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงขอบคุณครับ